จะได้ไปฝนตกฝนตกมาแล้วพระเบิ่งพระเบิ่งว่าเขาสิได้อีหยังมาตัวมื้อนี้มื้อเอาคิดเบิ่งว่าจนได้จนได้ยู่ล้อมาเลย <laughs> ได้จักตัว
สูบแล้วบอกหล่อเลย
ได้จักตัวมื้อนี้ <laughs> จนได้ปลาหลายบ่หลายจนได้ใส่ใส่ล้อมาเด้อมื้อนี้
ว่าว่า
<laughs> บ่
ถึงไหวปวดที่
บ่ว่าแล้วว่าซั่น จะถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้ามาลุ้นกันว่า อ่า สิบ่ตัดมาต่อบ่อันนั้นเด้เนี่ยเดี๋ยวสิว่าเดี๋ยวสิว่าเฮาเฮากี่ตัว
ยอด
ไอ้เพิ่มไอ้เพิ่มไปย่อแม่ <laughs> ไปย่อปลาเพิ่นว่าไปให้ไปเอิ้นปลา <laughs> ไปยกปลา ไปสูบน้ำใส่เข่าจ้ะ ก็เลยก็เลยเว้าหยอกเพิ่นแต่ว่ากะกะมีปลาบืนจ้ะปลาบืนอีหลีเพิ่นได้ได้ยินเพิ่นว่ามาว่าอันมีอยู่แต่ว่าบ่หลาย เอาเบิ่งจ้ะว่ามื้อเนี่ยสิได้สิได้เท่าใดเนาะอ่า คือบ่ได้เขาบ่ได้ไปสวนน้ำเพิ่นบ่ได้ไปหน้าน้ำเพิ่นเนาะบ่ได้ย่างย่างไปเบิ่งน้ำเพิ่นว่าเพิ่นได้หลายปานใด <laughs> แต่ว่าถ้าถ้าจอบไทยเอาตอนเพิ่นมาเอา <laughs> กำลังเอาเครื่องลงจ้ะ ว่าเมื่อเช้านี้ฝนน้ำฝนบ่มีก็เลยต้องสูบน้ำดำหน้า สูบน้ำดำหน้าเอา ก็เลยมันก็เลยมีปลาบืนเนาะจ้ะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า อ่า น่ะปลาอยู่ในกระชังนะสิหลายส่ำใด <laughs> เบิ่งว่าสิได้หลายบ่เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นพากันสูบน้ำ เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะจ้ะ
เอ๊ะมาน้ำบ่ไหล
<laughs> เพิ่งกลับมาจากเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล กะเพิ่นพากันสูบแล้วแล้ว สูบแล้วแล้ว โอ้ย
โอ้
นั่นได้รุ่นเดีย
ปลาบืนมือนี่ปลาบืนทายได้เลยมือนี่
ปลาบืนปลาบืนนั่นนั่นได้รุ่นแถวอาจารย์ <laughs> ปาดห้วยแสดงว่ามีรุ่นอีหลีอีกแล้วเด้บัดที่เนี่ย
มือนี่ทายได้เลยมือนี่
ฝนกระตกฝนกระตก
ยังระวังใจฝนนั่นเหรอ
เพิ่นว่าทายได้เลยว่าซั่นอันนี้สดๆร้อนๆเด้อจ้ะอันนี้บ่บ่ได้ตัดบ่ได้ต่อเด้อ
เป็นหยังเหรอ ฝนพายุ
บ่ได้บ่ได้ตัดบ่ได้ต่อ
งามคือเก่า
นี่ ปาดอีกแล้วจ้าอีกแล
งามคือเก่างามคือเก่า
้ว ปา ดปลาบืนชัดๆเลยนะจ้าโอ้
ขาหน้าครับ
เป็นได ของเฮา อยู่นี่ สมอุดมสมบูรณ์อีหลีวะจ้ะอันนี้ของแท้นะจ๊ะไม่มีการตัดต่อทุกคลิปทุกคลิปที่เขาลงบ่มีการ
อ้าวเอาเข้าไปในห้องผมมัน
มีแต่ของแท้ทั้งนั้น <laughs> มีแต่ของแท้ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ไม่แม่บ่มีการตัดแต่งเนาะ โอ้มีเย็นพร้อม อีกระปูนำ ปลาเข็งก็ได้ ปลาเข็งกับปลาเข็งเบือนปลาดุกอุ้ยปลาดุกมีแต่ตัวงามๆปลาดุกมีแต่ใส่งามๆเลย
นี่น้องมันอยู่ เนี่ย
โอ้ยอุดมสมบูรณ์ดีจ้ะจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ให้การรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ รอชม รอชมคลิปหน้าคลิปต่อต่อไปสำหรับคนมักปลานำเด้อจ้าเด้อ